Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดี ตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดโปรดของตุนจังหวัดหนึ่งนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายค่ะ เราเริ่มต้นกันแต่เช้าตรู่เพราะว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่ตุนเรียกว่าเชียงรายหนึ่งวัน One Day in เชียงรายเราจะทำอะไรกันบ้างตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำมืดและมีอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ให้เราได้สดชื่นกันตลอดทั้งวันที่แรกก็คือที่นี่ค่ะ ตลาดสดเทศบาลเมืองเชียงราย คนเชียงรายจะเรียกตลาดนี้ว่ากาดหลวงก็คือเปิดตั้งแต่ตีสามเลยนะก็คือตั้งแต่เช้ามืดมาซื้อของได้ไปจนถึงค่ำมืดดึกดื่นก็ยังมีของขายนะคะ สังเกตว่าทุกคนนี่เครื่องแต่งกายเต็มไม่ใช่แค่ตูน เพราะว่าอากาศหนาวมากวันนี้ สิบเจ็ด องศาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ของสดของแห้งไปจนถึงของป่าหรือของบ้านนะคะแล้วก็จะมีของตามฤดูกาลเนี่ยเยอะมากๆ คือถ้าเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวชอบกินอะไรแปลกๆใหม่ๆเดินที่นี่จะสนุกมาก ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
สาวบาท
ขอบคุณค่ะ โชคด
ขอบคุณค่ะ
ีขอสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มพลังงาน แค่ซื้อละมุดยี่สิบบาทอู้
หอยนี่ปลาซิว
เอาปลาซิวกับกุ้งเจ้า เช้านี้กินอันนี้แหละ อันนี้ตุนเลือกเป็นงาขี้ม่อน มันคือไอหยังเจ้า
อันนี้งาตับอ้อย
งาต่ำอ้อย กินผสมผสมกันไปนะเจ้า นี่ ข้าวหลามต้มน้ำพริกแต่แดง
เอาใส่ปากแล้วไทย
อร่อย ปูอ่อง กินอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ จะเป็นเหมือนแบบมันปูนี่แหละ อร่อยมาก หลังจากกินอาหารเช้าแล้ว ตุนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว เป็นกิจกรรมที่สนุกได้ทั้งครอบครัว แล้วก็จะช่วยให้เรามีความสุขในการท่องเที่ยว กิจกรรมนี้แนะนำโดยเจ้าบ้านเจ้าถิ่น แต่ก่อนอื่นนะคะ กินให้อิ่มก่อน เผื่อเขาพาเราไปโลดโผน เจ้าบ้านเจ้าถิ่นของเราวันนี้ก็คือคุณหมอป้อมนะคะ คุณหมอป้อมเป็นคุณหมอพัฒนาการเด็ก หรือที่เราเรียกกันว่ากุมารแพทย์นั่นแหละ มาจากโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายใกล้ๆนี้เอง ตุนเห็นว่าคุณหมอมีเพื่อนมา
ใช่ค่ะ
แนะนำเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ น้องขุนศึกค่ะ
ค่ะ
สามขวบนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขุนศึกครับ
คุณแม่แนนก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ว่าจริงเหรอ โอ้
อ่า
ค่ะ ที่นี่เขามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะคุณหมอ
ก็จะมีตั้งแต่วาดภาพระบายสี ปั้นดินเผา รวมถึงกิจกรรมที่เป็นเวิร์กช็อปต่างๆ
อืม
ก็จะมีอาคารเวิร์กช็อปให้เห็น
ก่อนที่เราจะคุยเรื่องสาระสุขภาพกัน เรามาประชันฝีมือทำศิลปะกันก่อนได้ไหม
ได้
โอเค
เดี๋ยวป้าวาดให้
เอาอย่างนี้ งั้นเราวาดเสือ <laughs> แล้วให้น้องเลือกว่า
อ่า
ว่า โอ้โหวาดเสือให้เด็กดู
อะไรเนี่ย โอ้ผสมสีแล้วเห็นว่าสีอะไรคะ โอ้มันเหมือนแมวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้การตรวจพัฒนาการเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วคะคุณหมอ
เมื่อก่อนนะเราก็จะมีการตรวจพัฒนาการที่ต้องอ้างอิงกับต่างประเทศนะคะแต่เดี๋ยวนี้ของไทยเองอ่ะเราก็สามารถพัฒนาได้ว่าเป็นนอมของไทยหรือว่าแบบปกติของเด็กไทยอ่าซึ่งมันอ้างอิงกับของต่างประเทศและการศึกษาในไทยด้วย
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราตามไปเรื่อยๆเด็กก็จะพัฒนาได้แบบเต็มประสิทธิภาพของเขา
อย่างที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายเนี่ยเรามีโปรแกรมอะไรให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้ดูแลพัฒนาการลูกตลอดทุกช่วงวัยบ้าง
อันแรกเนี่ยกุมารแพทย์
ค่ะ
พยาบาลเนี่ยพื้นฐานของเราอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญเนี่ยเรามีนักกิจกรรมบำบัดซึ่งเขาจะประยุกต์กิจกรรมเนี่ยให้เข้ากับการกระตุ้นหรือส่งเสริมพัฒนาการของเด็กซึ่งจริงๆนะทำได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนเด็กโตหรือแม้กระทั่งวัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำมันก็จะทำงานร่วมกัน
อืม
เราเรียกว่าเป็นสหสาขาวิชาชีพดูทักษะความพร้อมของเด็กว่าสมวัยไหมตามวัยหรือเปล่า
ก็คือพาไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายได้มีกิจกรรมให้น้องๆทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ